Capture Photo Ghost ว่ะพี่ Punching with Crucifix Smudge Stick รอบนี้เอามาแล้วนะ Smudge Stick
อืมใช่ ได้เราใจอะตาเนี้ย
ไป
ด่านอะไรอ่ะ
High School
ตะโค
Musical
ใครเอาเธอมามิ
เขาเอามาเข้ามาดอนน่า
ชื่ออะไรนะ
สี่ เอาตรงนี้เลยว่า
อย่าเลย
เดี๋ยวไปขวาใครจะไป
เจนเจนอยู่ไหน
ไปไกลมี
ขวากันน้อง
โอเค
มีอยู่นี่
เออเดี๋ยวไปกันเดี๋ยวไป
แยกกันแยกกัน
เอาห้องนี้
เจนก็มี thermo ใช่ปะ
เขาไม่มีไม่ได้เอามา
อ๋อเหรอใครเสียงมันเรียก
เฮ้ยเรียกเรียกเรียก ข้างบนข้างบนข้างบน
เสียง
ข้างบนแล้วแหละ
เหรอ
น่าจะบนขวา
เออ ไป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 ต่อ
ไปด้วยกันแฮะ ด่านนี้เรียกบ่อย
ยังไม่ทัน ยังไม่ทันขอทรายเลยนะเนี่ย
ๆขอลาย
เออห้อง
ขอลาย
เซ็นเหรอ
นี้ไม่งอย่างกว้าง
เซ็นเหรอ
ตอบเหมือนกันเลย
เดสตา
เฮ้ยห้องนี้ไม่งอย่างกว้างอ่ะไม่กล้าเข้า ดี
ตัวอะไร
น่าจะข้างบนแล้วแหละ เดี๋ยวเปิดไฟตรงนี้กัน
อืม
ตายเฮียนี่ดีกว่าไปตายด่านนี้ดีกว่า
เดี๋ยวคันนิ้งดูข้างบนแล้วกันเดี๋ยวเขาดูข้างล่างเผื่อมันอยู่ข้างล่าง
ตอนหน้า Give us a sign again
ชื่ออะไรนะดอนน่าเหรอ
ใช่แล้วจ้ะ หึใครปิดไฟ
มันน่าจะหนึ่งในห้องที่เราเดินผ่านมา
ใครปิดไฟ
ไม่ไม่ได้ติดไม่ได้ปิดไม่ได้ปิด
เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว
ตัด
ขึ้นมาข้างบนขึ้น
โอเคโอเคโอเค
อ่าเปิดไฟ
เดี๋ยวเขาไปเปิดไฟเขาอยู่ข้างล่าง
เดิมเลยคันนี้
จริงเหรอห้องเนี้ยนะ
เออห้องนี้แหละ
เดี๋ยวเขาเปิดไฟเอง
เดิมเลย
ว่า ว่า
ห้อง ตายเอ้ยห้องที่ด่านทรายอะห้องนี้เลย Give us a sign
ว่า
เอ๊ะ
ตอนหน้า Give us a sign
เจนเห็นเหมือนกันปะ
กระพริบเหรอ
อะไรวะห้องนี้เหรอ
เออ กระพริบแบบน่ากลัวมาก นี่เปิดอยู่แล้วโอเค
เออว่ะ
ฝั่งไหนครับ
ไหนอะอยู่ไหน
ข้างข้างบน
บนซีกซ้ายหรือซีกขวา
ฝั่งไหน
Are you here?
ซิก
อะไรวะคันนี้
ฮะ
เราเราอยู่ซิกอะไรวะ
อะไรนะ
เราอยู่ซีกซ้ายซีกขวาเนี่ย
ที่ขวา ขวา
ใช่เหรอเราเราเดินไปจากฝั่งนู้นเหรอนะ
มันคือซ้ายไม่ใช่เหรอเนี่ยเสียงไกลไกล
นี่ไงฝั่ง ขวานี้ปะ
นี่ไงนี่ไงขวาเนี่ย
เออ ซ้าย
ไม่ไปถึง
เราเดินมาจากฝั่งนู้นคะนิ้ง
ขวา
ไม่ซ้ายมันคือซ้าย
เนี่ยเรามาอ้าวโอเค ซ้าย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 
อันเนี้ยปีก
เราเดินมาจากขวา
มันรำคาญนะบ่นกันอยู่ได้
ซ้าย
เอาเหรอ
มันแบบ
<laughs>
เออเราเดินมาจากฝั่งนู้น
หลงทิศไปหมดแล้วไปลงไปเอาของ
เอ่อ
Freezing ได้แล้วนี่
ดอนน่านามสกุลอะไรวะ
แฮร์ริส
มีลายนิ้วมือมีลายนิ้วมือถ่ายหน่อยถ่ายหน่อย
ใครเอากล้องมา
ไหน
ไม่ได้เอากล้องมาดิ
เขากล้องมานี่หว่า
<laughs> ทิ้งทิ้งไฟฉายทิ้งไฟฉาย
ทิ้งทิ้งทิ้ง
งั้นทิ้งไง
ไหนอะ
ส่องตรงไฟนะ
อ๋อโอเค
ตรงไฟตรงไฟ
เห็นแล้ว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 
เฮ้ยตาดีว่ะเห็นได้ไงเนี่ย
ไฟอย่า ไฟอย่า
<laughs> รถไฟอย่าบัง
มันไม่เห็นอ่ะ
เอา
มันไม่ขึ้นในนี้ว่ะ
มันขึ้นป่ะ
เอาเอาใหม่ดิเอาใหม่ดิ
ไม่ต้องดูใน journal ว่ามันขึ้นหรือเปล่า
ไม่ต้อง ไปดูดิ ปะ
ขึ้นขึ้นขึ้น journal ขึ้นแล้ว journal ขึ้นแล้ว
โอเค
ไปลงแมวของ
เอา
เราต้องถ่ายรูปผีด้วยนะเว้ยตอนนี้
ใช่
เอาไปก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยกลับมาดูก็ได้
อ่าใครที่ว่างๆไปเปิดไฟก็ดีนะด้านขวา เจนไปเปิดได้ปะ
เอา
เมื่อมึงมี crucifix ไหมฮะมึงต้องไปเช็คของ
ตรงไหนแล้วนะลืม
ด้านขวาใต้บันได
อ๋อโอเคงั้นกูไปข้างบนนะ
อ๋ออันนี้ปะ
อืมกูบอกเนี่ยเราก็ต้องไปข้างบนกันหมดละสามคนเลย
ใช่ขวาเนี่ยแหละ
โชคดีเจน
เขาไม่โดนหลอกหรอกเราอะจะโดนนี่ไง
เราอยู่ใกล้
เออ
ห้องไหนวะ
<laughs> ไปอีก
หลังๆเนี่ยลึกๆเนี่ยเออ เจนเปิดไฟยังวะ
ไม่รู้สิ
เจอละ
โอ้
Demons
ด้านหน้าโอ้โอ้ยมึงพูดซะตกใจเลยคนนี้
โห เดี๋ยวตั้งข้างใน
Disappear demon
โอเคเนาะ
ด้านหน้าแฮร์ริส show yourself
ไม่เขียนอะ
please
มันไม่เขียน เออเปิดไฟละ
อุ้ยเสียงตีนใคร
เดี๋ยวปิดไฟแล้วไปดูกดออฟ อีดอก
Show yourself
โอ้เลยอะ กดมีใครมีกล้องบ้างของเราเราไม่ได้ถือ
เขาเขามีเขามีกล้อง
คันนี้เอ้ยเอมี่
เดี๋ยวไปดู
เอาไปไหนอะเฮ้ย
ไปดูกดออฟกดออฟ
มึงประตูพัง
ไปดูบนออฟกัน
ประตู
มึงประตูพัง
ฮะ
ประตูพัง
พังยังไง
ตัวพังไง
ประตูพังจริงๆมันวางอยู่ตรงพื้นเสียงเมื่อกี้ปึ๊กปึ๊กแล้วก็มีเสียง
เฮ้ยอี เอ็ม เอฟ อีเอ็ม เอฟอี เอ็ม เอฟ อี เอ็ม เอฟ ดัง
ไปดูก่อนไปดูยู
ตรงไหน
เอ็ม เอฟ
Show yourself
ฟังก็เฮียแล้วรถไฟประตูมันยัง
เนี่ยประตูพังเห็นปะ
ไอ้
อยู่เลย
อ่ะเหรอ
มันแค่ปิดมันแค่ปิด
สี่ขีดสี่ขีด
สี่ขีด
มันปิดแบบ
สี่ขีด
สี่ขีด
นี้แบบอย่างเงี้ยมันปิดแค่นี้
สี่ขีด
โอเคโอเคมันน่าจะโชว์แล้วปะ Show yourself please
ไม่ไม่ไปดูกดออฟเหรอ
รถไฟ crucifix อยู่ไหน
อยู่กับกูอยู่กับกูให้วางไว้ปะ
วาง map วางไว้วางไว้ตรงนี้เลยนะห้องเนี่ย
Show yourself
อันนี้ใช้
please show yourself
มันต้องเข้าไปคุยข้างในเว้ย ในห้องอะมาอยู่ด้วยกันมา
อ่ะเหรอ
อุ้ยอุ้ยเฮ้ยเฮ้ย
หืม
ว้า
เกิดอะไรขึ้น
เมื่อกี้มันแบบ เออเออที่หู
เออเข้ามาด้วยกันนี่แหละมัน respond to everyone อ่าหัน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 ทุกคนหัน
ไหนอะ
เออที่หูเมื่อกี้
เข้าไปหลบในห้องน้ำเร็ว
ยังไม่เห็นเลย
รถไฟไม่เห็นหรอ
มาแล้ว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  ไม่เห็น
ไอ้เหี้ย มันเปิดอะมันเปิด
เปิดประตู
ต้องดูทุกคน
เปิดประตู
หายแล้วรถไฟอยู่ไหนเนี่ย รถไฟ
ในห้อง แล้ว
ห้องส้วมห้องไหนเนี่ย
อีกอีกอีกนิดเดียวจะออกจากห้องได้แล้วแม่งปิดประตูอัดเลย
มาแล้วออกมาแล้วออกมาแล้ว
อ๋อโอเค <laughs> กูก็เปิด แค่นิ้งเจอ ghost orb ปะ
Say something please. โอ้ยรถไฟรถไฟรถไฟ
เจอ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 
ประตูประตู
ออกมาก่อนออกมาก่อนออกมาก่อนถ่ายไม่ทัน
ตกใจ
ถ่ายไม่ทัน มันมาแวบเดียวจริงๆเฮียเสื้อขาว
โอ้ เสื้อชุดนอนอ่ะ
หน้ารถไฟ
ใช่ใช่
ได้แล้วนี่ poltergeist
ได้แล้วเหรอ
แต่เราต้องเราต้องถ่ายรูปผีปะวะ
หายแล้วเหรอ
ได้แล้วเหรอ
โปรโตไกด์
แต่เหลือ
ฮะ
ghost กับ crucifix ได้แค่ smudge stick อันเดียวเหลือที่มันจะต้องเหยียบ เหยียบ crucifix กับ photo
โอ้โห เมื่อกี้มันเดินออกมาหาเรา มันต้องเหยียบ crucifix แล้วไม่ใช่หรอ
วะ
ลองถือแล้วขว้างใส่มันดูไหม
ไม่เอา
เอาหรือไม่เอา
เอมี่ไปถือไหม เอมี่ไปถือไหม
กูกูถือกล้องถ่ายรูป
เป็นคนถือให้ก็ได้
เออเดี๋ยวกูถือให้
อ่าอ่าอ่ะ
ดูที่ออกมากินยาไหม
อย่ามือลั่นนะเฮ้ยฮัน มึงไหน crucifix
มันอยู่ข้างบนมันวาง
มึงเตรียมถ่ายรูปแล้วกันถ้างั้น
ทันทันทัน ทัน
Let the hunt begin.
โอ้มันไม่ลงมาเหรอ ปกติมันไม่ไม่ได้เดินทั่วแมปใช่ไหมผีอ่ะ
ไม่
แย่ว่ะ
โอเคอืมทีนี้เรา sanity เหลือเท่าไหร่
แต่บ้านเล็กก็เดินทั่วอยู่เนี่ย
ลูนเทียยี่สิบ BlaXMist ยี่สิบ ไอรถไฟ
เท่าไหร่นะ
ห้าสิบ
โอ้มา มาใครกลัว
เดี๋ยวเอายาเข้าไป
อันนี้ได้อะไรบ้าง
รอยา
ไปกินยากันไหมไปกินยากัน
ก็ได้
เจอร์นอล
เออพวกมึงไปกินยาดิพวกมึงไปกินยาดิ
Evidence มีอะไรบ้างนะ
กูไปก่อน โชคดีนะ
อ่ะ
ได้สปิริต
Spirit Box Ghost Orb thank you
Fingerprint
โอเค
อ่ะพี่เจน
เต็งมานี่ดิ
ไหนบอกไม่กลัวไงเข้าไปคนเดียวดิ
ตัดไฟอ่ะ ไปเปิดไฟให้หน่อยดิ
อันอย่างเดียวพี่
อะไรนะ เปิดไฟเหรอ่ะ
มันตัดไฟมันตัด
ไฟ
ไม่ได้ตัดเลย
อ้าวติดละ
<laughs>
เอาแล้วมันปิดเองด้วยเหรอปกติอะ
บางที
ปิดได้
พูดที่ติดอยู่อะ
ใน crucifix
ไปอ่ะ crucifix ยังอยู่หน้าหน้าประตูวะ
บนรถไฟปะ
ใช่
อยู่หน้าประอยู่หน้าประตูอยู่หน้า
ประตู
เดินไปไหนกันนะ
ไปเอาไง
ก็ไปไปห้อง
ปิดละ ขึ้นมาดิ
ขึ้นขึ้นขึ้น
ขึ้นมาดิคันนี้
ตัดไฟ
อะไรนะมันว่าอะไรนะ
มันตัดไฟ ตัดไฟหรือเปล่า
ไม่ไม่ไม่ตัด ปิดทำเพื่อ
เมื่อกี้เดินเข้ามาแล้วมันมืด
เฮ้ยสว่าง สว่างอย่างนี้
ห้องไหนอะ
อีกห้องนั้นแหละ
อีกห้อง
ใน crucifix
เอมี่เก็บ crucifix ดิ
I want your photo
Show yourself please.
ของเขาเมื่อกี้ที่แห่ใส่หูเลย
อืม
เฮ้ยมันปิดประตูปิดประตูรถไฟดันให้หน่อยเออ
ดันละ หันหันหัน
อัน เฮ้ยเฮ้ยเห็นตัวอะไรเห็นตัวอะไร
เฮ้ยคาแล้วคาแล้วกูปาไปแล้วอ่ะ
ที่พื้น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 
ถ่ายยัง
ไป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 กลับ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 
มันเอากูมันเอากูมันเอากู
เฮ้ยมันตามใครมันตามใคร
เฮ้ย
มันตามเป็นคนเสื้อขาวเสื้อขาวเสื้อขาวใคร
ตามเขามาตามเขา อ้า
มันแห่ลาก่อนเจนถ่ายรูปติดยัง
ลาก่อน
โดนแล้วเหรอ
เรียบร้อย รูปได้ปะเนี่ย
ได้แล้ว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 
กลับเลยปะ
กลับกลับกลับ
กลับเลยปะกลับเลยปะ
ได้ได้แล้วได้แล้วได้แล้วกลับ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 
กลับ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 
กลับกลับกลับ
รอด้วย
ได้แล้ว
มันจุกมันจุก
Sacrifice
หนึ่งศพ
หลบ crucifix กู
แต่
เอางั้นแปลว่า crucifix ยังไม่ได้เหรอ
ไอ้ที่มันคาน ที่มันคานนี่คือไม่ใช่โดนแล้วเหรอ
ไม่มันเปลี่ยนมันเปลี่ยน
ไม่มันเป็นว่ามัน
โอ้
ไม่โดนเมื่อกี้ไม่โดน
โหเศร้าแล้ว
ทำไมทำไมรูปผีไม่เห็นผีวะ <laughs> เห็นแต่พื้น <laughs> แต่ก็ได้ถือว่าได้
เมื่อ เมื่อกี้ตอนแรกนึกว่าพี่เอมี่จะโดนนะนะเพราะมันอยู่ดีมันก็เลี้ยวไปหาพี่เอมี่อะ
ใช่ไม่เพราะเขาอยู่กับเจนด้วย
เฮ้ยผ่านผ่านหมดเลย
มันเลี้ยว
ไอ้พี่
ผ่านเนาะ
ผ่านหมดเลย
เอ้ยสุดยอด
ผ่านสุดยอดสุดย้อด
เอ ย crucifix เหมือนไม่โดนอะ
ผีนี่ใครอ่ะ
นะ
มีอะไรบ้าง Ghost Orb
Fingerprint
โคตรดัง
Fingerprint Ghost Orb แล้วอะไรอีก
Spirit Box ป่ะ
อินเอ่อสปิริต ไม่ใช่ไม่ใช่
มันตอบด้วยเหรอ
ตอบนี่
มันไม่ตอบมาตอบเหรอ
ตอบตอบเจน ตอบเจน
อ๋อโอเค
ก็ก็เนี่ย Poltergeist เนี่ยถูกแล้ว
ก็ตกใจอีก
สุดยอดผ่านว่ะ crucifix
โอ้ไหนซื้อ
เฮ้ต้องไปดูใน Discord ที่เจนส่งมา โคตรชัด
เป็นแล้ว
ร้อยหกสิบโอ้โห
โอ้ร้อยหกสิบ
เห็นเป็นตัวเลยอ่ะ